มีนักเรียนนะครับหลายคนส่งลิงก์มาให้นะครับ บอกว่าคนนี้มาลอกพี่ตั้มนะครับ คนนี้ทำคลิปลอกพี่ตั้มนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าชอบผมนะครับก็ดูคลิปผมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ส่งลิงก์มาแล้วก็แจ้งมาว่าคนนี้ลอกแบบ เลียนแบบนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ ถ้าเขาลอกไปก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับพูดถึงส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ดูคลิปผมกดไลค์คลิปผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ส่งลิงก์แจ้งว่าพี่ตั้มคนนี้เขาลอก คนนี้ช่องนี้เขาลอกนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็รู้ไว้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าชอบผมนะครับ รักผมก็ดูคลิปผมกดไลค์คลิปผมแค่นั้นก็พอครับ แค่นี้ก็ซาบซึ้งใจมากๆแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ มือใหม่ทุกคนนะครับ <coughs> สู้ๆนะ สู้ๆทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ใครที่ยังขับรถไม่คล่อง ใครที่ยัง ขับรถไม่ได้ ดูคลิปผมเรื่อยๆครับดูคลิปผมแล้วก็นำไปปฏิบัติครับ นะครับนำไปปฏิบัติแล้วก็พยายามฝึกฝนนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมสวัสดีครับ